สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านในโครงการบ้านในฝันนะครับบ้านที่จะทำให้ผู้ชมนั้นสามารถอยู่อย่างเงียบสงบแล้วก็หลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองครับ เริ่มต้นจากบริเวณหน้าบ้านเลยนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นสามารถจอดรถได้ถึง 3-4 คันเลยนะครับแล้วแต่ประเภทของรถแล้วก็ตรงนี้นะครับยังมีพื้นที่ใช้สอยอีกนั่นก็คือบริเวณสวนนั่นเองครับซึ่งณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นสวนหน้าบ้านหรือแม้แต่พื้นที่ในการปิกนิกก็เป็นได้ครับมาที่บริเวณในบ้านครับท่านผู้ชมครับตัวบ้านนั้นถูกดีไซน์ออกมาให้ออกแนวมินิมอลนะครับก็คือว่าสามารถอยู่ได้แบบเรียบๆไม่ฉูดฉาดมากแต่ว่าดูดีมีสไตล์และมองดูแล้วสบายตาสบายใจนะครับเหมาะแก่การที่จะพักผ่อนเป็นอย่างมากซึ่งโทนสีของบ้านนะครับจะออกแนวสว่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้จะเป็นไม้นะครับที่ออกแนวสว่างและก็มาที่ข้างในบ้านครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้จะเป็นบ้านโล่งๆเลยนะครับสีขาวตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดไฟนะครับแต่ว่าตัวบ้านเองก็ยังคงสว่างอยู่ด้วยการออกแบบที่ทำให้ตัวบ้านนั้นมีลมโปร่งสังเกตเห็นไหมว่ามีตัวประตูนะครับที่มีช่องทั้งสองฝั่งนะครับทำให้ในตัวบ้านเนี่ยมีลมพัดตลอดเวลาครับตลอดเวลากลางวันทำให้ในช่วงเช้าเนี่ยอาจจำเป็นจะไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับเปิดแค่พัดลมก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วมาที่บริเวณต่อมาครับท่านผู้ชมครับจะเป็นทางด้านของห้องกินข้าวนั่นเองครับตรงนี้จะมีผู้ชายที่นั่งเล่นเกมอยู่ไหนลองกินข้าวให้เราดูหน่อยสิครับ เป็นยังไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
การอยู่บ้านหลังนี้ทำให้คุณกินข้าวอร่อยมากยิ่งขึ้นไหมฮะ
รู้สึกอบอุ่นครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ ครับมาดูต่อนะครับในโซนนี้นะฮะจะเป็นโซนของห้องครัวนั่นเองครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับมีส่วนแรกส่วนที่เป็นซิงค์ล้างจานนะครับและตรงนี้ครับจะเป็นบริเวณที่วางชั้นวางของหรือแม้แต่ตู้เย็นนั่นเองครับ นี่คือภาพแอนิเมชันที่เราสร้างขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ดื่มน้ำสบายใจแล้วก็เห็นไหมฮะพอตู้เย็นตรงนี้เสร็จแล้วบริเวณตรงนี้ครับท่านผู้ชมสามารถที่จะวางเคาน์เตอร์นะครับที่จะวางเตาแก๊สหรือว่าทำอาหารตรงนี้ได้ซึ่งตรงนี้เราออกแบบออกมาให้มีหน้าต่างตรงนี้เพื่อให้ควันเนี่ยออกไปข้างนอกพอดีครับและตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับจะเป็นประตูที่ออกไปทางบริเวณด้านหลังของบ้านนะครับซึ่งจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะทีเดียวครับสามารถที่จะตากผ้าก็ได้หรือว่าจะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับมีก๊อกน้ำตรงนี้เพื่อให้ ท่านผู้ชมนั้นสามารถเปิดน้ำเอาไว้ใช้สอยไปอย่างอื่นก็เป็นไปได้นะฮะและตรงนี้นะครับตัวโครงการเองยังแถมตัวแท้งเก็บน้ำนะครับพร้อมกับเครื่องปั๊มน้ำนะฮะที่ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ไหลถึง2วันเต็มแต่ว่าตัวท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่จะใช้น้ำในบ้านหลังนี้ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามมาเลยครับ เป็นยังไงครับทานข้าวเสร็จหรือยังฮะ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
จะขึ้นไปชั้นสองแล้วครับ
ใช่ครับผมไปครับ อ๋อลืมไปครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วชั้นล่างเนี่ยยังมีตัวห้องน้ำด้วยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับชั้นล่างนี้จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ขับถ่ายอย่างเดียวนะครับไม่มีฝักบัวครับแต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะอาบน้ำ2คนพร้อมกันแล้วก็ชั้น2มีรองรับครับ
หลักฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้นี่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เรื่องของห้องน้ำเปิดมาเนี่ยก็ไม่ได้เจอโถสุขภัณฑ์นี้ก็ถูกต้องนะครับ อยู่แล้วเฮงปังๆครับ
สำหรับชั้น 2 ที่ขึ้นมานะครับห้องแรกที่ท่านผู้ชมจะเจอเลยนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองครับซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นห้องน้ำเล็กแล้วกันนะฮะเพราะว่าข้างในนะครับท่านผู้ชมจะสามารถที่จะอาบน้ำก็ได้ด้วยครับรวมไปถึงที่จะขับถ่ายก็ได้ด้วยบริเวณห้องนะครับ ตกแต่งด้วยกระเบื้องชั้นดีครับถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะกระแทกมากแค่ไหนก็ไม่แตกไม่เป็นรอยร้าวนั่นเองนะฮะมาที่ห้องต่อมาครับท่านผู้ชมครับจะเป็นห้องใหญ่ครับที่บริเวณชั้น 2 นี้ซึ่งจุดเด่นของห้องนี้นะครับก็คือมีระเบียงครับแล้วก็เป็นห้องที่ค่อนข้างสว่างทีเดียวครับตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะชมวิวยามเช้านะครับในตอนเช้าหรือแม้แต่ยามบ่ายที่จะเป็นพื้นที่สีเขียวทำให้ท่านผู้ชมนั้นที่ตอนทำงานอยู่เกิดความเครียดมองไปข้างนอกเนี่ยก็เกิดความสบายตาสบายใจได้อย่างเช่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
ธรรมชาติดีไหมครับ นี่กลางใจกลางเมืองนะครับ ใจกลางเมือง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นห้องนอนเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นห้องรับแขกหรือแม้แต่ห้องทำงานห้องนั่งเล่นก็เป็นไปได้ครับเนื่องจากตัวห้องนะมีห้องน้ำภายในตัวด้วยครับที่จะครบครันตอบสนองความต้องการนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าห้องนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับห้องน้ำนะครับตามหลักแล้วเนี่ยสามารถที่จะอาบน้ำตรงนี้ได้แล้วก็มีบริเวณที่จะใส่เครื่องทำความน้ำอุ่นตรงนี้นั่นเองครับ แล้วห้องต่อมานะครับเป็นห้องเล็กครับท่านผู้ชมครับซึ่งมีขนาดประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับอาจจะใหญ่กว่านั้นเล็กน้อยสำหรับท่านผู้ชมที่มีครอบครัวมีลูกชายหรือมีลูกสาวนะครับก็สามารถที่จะทำเป็นห้องส่วนตัวให้กับลูกๆได้และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีห้องอีกหนึ่งห้องนะครับเพื่อเป็นการรองรับแขกนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มาปาร์ตี้ที่บ้านของท่านหรือแม้แต่คนเมาก็สามารถที่จะเอามานอนพักตรงนี้ได้เพื่อเป็นการปลอดภัยบนถนนนั่นเองครับ
ถูกใจรถ safety ไหมครับ
ถูกใจครับ เมาไม่ขับนะครับ พักที่บ้านเพื่อน
แล้วพักที่บ้านคนอื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ต้องมาเข้าโครงการครับ
อ๋อ
เพื่อนพักพิงยามเหงา
<laughs>